ในวันนี้ผมได้เจอบั๊กที่โกงที่สุดในเกม RoV มาดูกันครับว่าบั๊กนี้มันจะยังทำได้อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมก็จะมาลองทดสอบให้ดูกันครับ ใหม่ ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิม ที่เว็บ Golden Termgame มีมากกว่า 50 แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน 5 นาที ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่มองหาร้านขาย ID เกม RoV ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวแน่น ทุก ID มีประกันหลังการขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำบั๊กนะครับ เราก็มาดูกันก่อนว่าต้นฉบับเขาทำกันยังไง
ฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้าน
ในการทำบั๊กอันนี้นะครับเราก็ต้องออกเป็นสร้อยเขียวนั่นเองครับซึ่งการทำบั๊กอันนี้นะครับหลังจากที่เราโดนโจมตีให้เราใช้ skill ทันทีแล้วก็นับ cooldown ลงไป 6 วินาที ผมจะยกตัวอย่าง skill 1ของฟอร์เรนนะครับซึ่งมันก็จะมี cooldown อยู่ที่ 6.3 วินาที ซึ่งการทำบั๊กเนี่ยเราก็ต้องขายสร้อยเขียวตอน 0.3 วินาทีนั่นเองครับซึ่งผมก็ได้ลองทำอยู่สักพักหนึ่งนะครับ
ท่านหญิงฝีปากของท่านช่างเอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
จนในที่สุดมันก็ติดจนได้
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือ
นี่ครับติดแล้วเรียบร้อยเป็นไงเลือดเด้งตลอดเวลาครับต่อให้เราเดินทะลุในป้อมเลือดก็ยังเด้งครับดูครับผมไม่ได้ออกไอเทมอะไรเลยนะแบบเลือดเด้งตลอดเวลาต่อให้เราฟาร์มหรือตีมอนหรือตีคนก็เลือดยังเด้งครับเป็นบั๊กที่แบบโคตรโกงครับเดี๋ยวผมจะลองให้บอทอยู่ในป้อมดูนะครับแล้วก็ลองลำในป้อมดูนี่ครับลำในป้อมครับลำหรือว่าถ้าเราพลาดตายนะครับมาดูกันว่าบั๊กยังอยู่หรือเปล่านี่ก็คือหลังจากที่ผมตายไปแล้วนะครับ ดูบั๊กยังอยู่ครับโอ้โหโคตรโกงอ่ะดูดิต่อให้เราตายนะครับบั๊กก็ยังติดอยู่เพราะฉะนั้นก็ บั๊กนี้ก็ไม่ได้แนะนำให้ไปทำตามนะครับแต่ก็มาบอกให้ GM แก้สักทีนะครับผมเป็นบั๊กที่โคตรโกงเลยนะดูลำในป้อมไม่หยุดดูเลือดเด้งเลือดเด้งโกงโกงจัดเหมือนมีเฮเลนมากดฮิลให้เรื่อยๆอ่ะ แต่รู้สึกว่าจะมีอีกบั๊กหนึ่งครับก็คือบั๊กรองเท้าวิ่งเร็วนั่นเองเดี๋ยวผมก็จะมาลองทำบั๊กรองเท้าวิ่งเร็วดูบ้างซึ่งวิธีทำก็จะเหมือนกับบั๊กสร้อยเขียวเลยครับโดยกะระยะเวลา6วินาทีแล้วก็ขายไอเทมให้ทันพอดีเป๊ะๆมันถึงจะติด นี่ครับแล้วผมก็ทำติดเป็นที่เรียบร้อยครับดูวิ่ง <laughs> โคตรโกงคือปกติอะรองเท้าวิ่งเวลาเราตีมอนหรือตีคนอะหรือโดนโจมตีอะมันจะหยุดเอฟเฟกต์ใช่ไหมแต่นี่คือแบบดูดิยังวิ่งเร็วอยู่ตลอดเวลาโอ้โหโกงจัดครับก็วอนให้ GM รีบแก้ด่วนๆครับมันเป็นอะไรที่โกงมากนะก็เดี๋ยวผมจะลองทดสอบกับตัวละครอื่นบ้างครับว่ามันทำได้หรือเปล่าก็ไปดูกันเลยครับ มาในรอบนี้ผมก็จะลองทดสอบกับเทนนะครับซึ่งวิธีทำก็จะเหมือนเดิมเลยนะก็คือกะระยะเวลา6วินาทีแล้วก็กดขายให้ทันพอดีเป๊ะซึ่ง skill 1ของเทนนะครับก็จะ cooldown อยู่ที่ 6.7 วินาทีเราก็จะกะระยะเวลาตอนที่แบบ 0.7 วินาทีแล้วก็กดขายนะครับ ซึ่งรอบแรกก็ยังไม่ติดนะครับรอบที่2มาดูกันว่าจะติดไหม รอบที่2ก็ยังไม่ติดนะก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นบั๊กที่ทำยากมากนะครับต้องเป๊ะจริงๆไม่แนะนำให้ไปทำตามด้วยและผมก็ได้ทดลองทำอยู่สักพักนะครับจนในที่สุดก็ติดจนได้ ทีนี้เราก็เดินเล่นในป้อมได้เลยครับ <laughs> ดูเลือดเด้งตลอดเวลาโคตรโกงนะครับแล้วถ้าสมมุติมันมารวมกับ passive ของเทนอีกอะหยุดไม่อยู่นะผมบอกเลยเด้งเลือดแบบรัวๆสมมุติเราไปแทงป้อมให้เพื่อนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ออกมาแป๊บเดียวเลือดก็เต็มแล้วครับดูดิเดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบดูนะครับว่ามันยืนแทงป้อมได้กี่นัด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหแทงป้อมได้10นัดครับ <laughs> โอ้โหดูดิความโกงมันอะขนาดไม่มีไอเทมอะไรนะมีแค่รองเท้ากัน CC ชิ้นเดียวสมมุติในสถานการณ์เกมนะครับแบบสมมติเราเปิดไฟเข้าไปในป้อมดูแทงป้อมครับยืนแทงป้อมรับ damage ป้อมโอ้ดูเลือดไม่ลดโอ้เกินโอ้โหแล้วดูผมโดนป้อมยิงไม่รู้กี่นัดแล้วนะ นี่ครับแล้วก็พอใกล้จะตายก็ออกมาแล้วก็ดูเดินแป๊บเดียวฮิว <laughs> เลือดเกือบเต็มอ่ะโอ้โหโคตรโกงครับมาเรามาลองทำบั๊กรองเท้าวิ่งเร็วกันบ้างซึ่งในการทำบั๊กอันนี้นะครับเราก็ต้องออกเป็น cooldown 10% นะครับทดแทน amulet นะครับเพราะว่าใน amulet มันมี cooldown อยู่ที่ 10% ซึ่งมันก็จะทำให้การใช้ skill กะระยะเวลา skill เนี่ยมันก็จะเป๊ะขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเลยและผมก็ได้ทดลองทำอยู่สักพักนะครับและในที่สุดบั๊กก็ติดจนได้ นี่ครับเป็นไงวิ่งเร็วเล่นเทนแต่วิ่งเร็วออกรองเท้ากัน CC นะแต่วิ่งเร็วดู วิ่งเร็วแบบ คือต่อให้โดน damage ก็ยังวิ่งเร็วนะโกงจัดเลยครับทุกคนแล้วดูมีทั้งวิ่งเร็วมีทั้ง heal โอ้โหโคตรโกงอ่ะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกับตัวละครต่อไปกันดูครับว่ามันจะทำได้หรือเปล่า มาหลังจากที่เราทดลองกับ fighter ไปแล้วทดลองกับแท้งไปแล้วเรามาลองทดสอบกับ carry ดูบ้างครับว่ามันจะทำได้หรือเปล่าซึ่ง skill 2ก็จะ cooldown อยู่ที่ 6.8 วินาทีซึ่งเราก็จะกะเวลาให้มันอยู่ที่ 0.8 วินาทีแล้วกดขายมันก็จะติด bug ครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนที่ผมทดสอบไฮยาเตะนะทดสอบนานมากครับกว่าจะติดและในที่สุดครับก็ติดเรียบร้อยครับเป็นไงเดินทะลุป้อมโชว์ไปเลยรู้สึกว่าเลือดจะเด้งไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับ carry อ่ะผมบอกเลยว่าถ้าทำ bug เนี่ยสำหรับ carry อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะมันเด้งเลือดช้ามากเดี๋ยวเราจะลองเพิ่มบอร์ดดูนะครับดูว่าถ้าเราเข้าไปได้ในป้อมเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า ก็นี่ครับลำในป้อมไปเลยครับเลือดเด้งครับเลือดเด้งดูยืนแทงป้อมชิวๆเลยนะปกติ carry มันยืนแทงป้อมสัก 3-4 นัดก็ไม่ไหวแล้วนะอันนี้ยืนแทงได้นานอยู่นะครับดูแล้วก็ออกจาก fight นะครับเลือดก็เด้งเลือดก็เด้งแต่อาจจะเด้งไม่แรงเท่าพวก fighter หรือแทงนะครับเพราะว่าเลือดมันน้อยนั่นเองไอ amulet เนี่ยมันเด้งตามเปอร์เซ็นต์เลือดซึ่ง carry มันก็เลือดน้อยอยู่แล้วถ้าจะทำ bug ให้คุ้มก็คือต้องเป็นพวกแทงหรือ fighter ที่มันเน้นออกเลือดนะครับถ้าสำหรับ bug สร้อยเขียวมันไม่คุ้มก็เดี๋ยวผมจะลองทดสอบกับรองเท้าวิ่งเร็วดูแล้วกัน
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
และในที่สุดก็ติดครับ นี่ครับ bug เอฟเฟกวิ่งเร็วนะครับผมออกแค่รองเท้าตีเร็วนะแต่ได้เอฟเฟกรองเท้าวิ่งเร็วด้วย
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
โคตรพิ้วอ่ะ ดูตัวมันพิ้วมากเลยนะครับทุกคนปกติไฮยาเตะมันก็พิ้วอยู่แล้วอ่ะ วิ่งก็เร็วหลบก็ได้ โอ้โห ครบเครื่องเลยทีนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองออกของเซตเต็มดูนะครับ มาดูกันว่ามันจะแบบโหดขนาดไหน นี่ครับ ดู ปาดากระจาย ชิวๆ แล้วก็วิ่งเร็วด้วยครับ ดูโอ้โห คือแบบ late game ไม่มีใครล้วงฮายาได้แน่นอน ถ้าวิ่งเร็วขนาดนี้ตี creep ตีมอน ตีคนอะไรก็เอฟเฟกก็ยังอยู่นะครับ เด้งเลือดตลอดเวลา แล้วก็วิ่งเร็วตลอดเวลาอีก นี่ครับ วิ่งเข้าไปตัดเลือดฝั่งตรงข้ามยังได้เลย และสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำให้มาทำตามกันนะครับ ผมได้ทดลองทำแค่ในโหมดทดลองเท่านั้น ไม่ได้เอาไปทำในเกมจริงๆ ก็วอน GM นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็รีบแก้ไขด้วยนะครับ เพราะมันโกงมากและสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าคุกกี้เนยสดให้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ